สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ปี 69 ของกระทรวงพม.นะครับซึ่งท่านอัคราพรหมเผ่านะครับได้ออกมาประกาศว่าเดี๋ยวจะมีการปรับเบี้ย 1,000 ถ้วนหน้านะครับซึ่งตอนนี้ท่านได้มีการชงเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับท่านก็ยังได้เร่งให้ครม.รีบๆอนุมัติโดยด่วนเลยนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของสำนักข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ 3 ธันวาคม 68 นะครับ วันที่ 3 ธันวาคมที่ห้องรอยัลจูบิลี่บอลลูม อาคารชาเลนเจอร์ อิมแพคเมืองทองธานี นายอัคราพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.นะครับ เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมสังคมที่ครอบคลุมและเอื้อต่อคนพิการเพื่อขับเคลื่อนความก้าวหน้าและการพัฒนาทางสังคมอย่างยั่งยืนภายในงานนายอัคราได้เป็นประธานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติแก่คนพิการต้นแบบและสื่อมวลชนสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมคนพิการประจำปี 2568 โดยในปีนี้ไทยรัฐกรุ๊ปได้รับเลือกให้เป็นสื่อมวลชนสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมคนพิการด้วยโดยมีนางสมฤดียี่ทองบรรณาธิการข่าวไทยรัฐทีวีเป็นตัวแทนร่วมรับรางวัล ประกาศมอบของขวัญปีใหม่ขณะที่นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่าองค์การสหประชาชาติประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากลพม.กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.จึงได้ร่วมกับองค์กรคนพิการทุกประเภทจัดงานวันคนพิการสากลมาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้พม.กำหนดเป็นหนึ่งในนโยบายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดูแลคนพิการให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างทั่วถึงและมีโอกาสสร้างรายได้ที่มากขึ้นซึ่งคนพิการทั่วประเทศมีกว่า 4 ล้านคนในจำนวนนี้ขึ้นทะเบียนมีบัตรคนพิการเพียง 2.27 ล้านคนตนจึงได้ปรับเกณฑ์ประเมินความพิการด้วยการเพิ่มการประเมินด้านสังคม นอกเหนือจากการประเมินด้านกายภาพเพื่อให้คนพิการได้ขึ้นทะเบียนมีบัตรคนพิการในการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการมากขึ้นซึ่งตนได้ลงนามในร่างประกาศเกณฑ์ฉบับใหม่แล้วอยู่ระหว่างเสนอประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้จะทำให้คนพิการมาขึ้นทะเบียนเพื่อเข้าถึงสิทธิ์มากขึ้นขณะเดียวกันได้เสนอปรับเบี้ยคนพิการเป็น 1,000 บาทต่อเดือนถ้วนหน้ารวมถึงการเสนอจัดสรรเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนละ600 บาทเป็นแบบถ้วนหน้าซึ่งได้เสนอเรื่องเข้าสู่วาระการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.แล้วโดยตนจะประสานร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เร่งผลักดันเข้าสู่การพิจารณาของครม.เพื่อเป็นควิกวินของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มคนพิการและเด็กแรกเกิดนี่นะครับนอกจากกลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าแล้วนะครับงานนี้กลุ่มเด็กแรกเกิดก็ได้รับเป็น600 บาทแบบถ้วนหน้าเช่นกันนะครับได้2กลุ่มนะครับส่วนกลุ่มผู้สูงอายุตอนนี้ก็คงจะต้องรอไปก่อนนะครับแต่ผมได้รับข่าวแว่วๆมานะครับว่าปี 70 เขาจะเสนอใหม่นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นอีกทีนะครับว่างบปี 70 จะได้หรือไม่นะครับ มี 3 ภารกิจเร่งด่วนนายอัครากล่าวด้วยว่านอกจากนี้ยังมีภารกิจสำคัญที่จะต้องเร่งดำเนินการ 3 ประเด็นก็คือ 1. บูรณาการขับเคลื่อนมาตรการและแนวทางลดรายจ่ายสร้างรายได้โดยส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาอาชีพคนพิการ 2. ส่งเสริมการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานของรัฐและสถานประกอบการและ 3. พลิกโฉม One Stop Service จุดเดียวจบครบถึงเบี้ยด้วยการพัฒนาระบบการให้บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่นะครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับของขวัญปีใหม่กระทรวงพม.นะครับทีนี้ก็ไปดูสรุปเบี้ยของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนธันวาคมนี้นะครับว่าเบี้ยของเดือนธันวาคมนี้นะครับเขาจะโอนกันวันที่เท่าไหร่นะครับโอนกันกี่บาทกี่เด้งนะครับ นี่ก็เป็นปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 69 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดือนนี้เดือนธันวาคมนะครับก็ตรงกับวันที่ 9 ธันวานะครับนี่ก็เป็นเงินโอนงวดที่1นะครับที่โอนเร็วขึ้นนะครับก็คือวันที่ 9 ธันวานั่นเองนะครับกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับกลุ่มต่อมากลุ่มผู้พิการนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยความพิการนะครับจำนวน 800 บาทต่อเดือนและจะมี 2 กลุ่มนะครับจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนก็คือกลุ่มผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับกับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและนี่นะครับท่านใดที่ดูคลิปผมมาตลอดนะครับจะทราบดีว่ากลุ่มเด็กกับกลุ่มผู้พิการนี้นะครับตอนนี้กำลังจะปรับเป็นเบี้ยถ้วนหน้านะครับก็คือกลุ่มเด็กนี้ไม่ต้องเป็นลูกคนจนก็ได้หมดนะครับลูกคนรวยคนจนได้ทุกคนนะครับจากเดิมนี้จะได้เฉพาะลูกคนจนนะครับกลุ่มผู้พิการก็จะปรับเป็นเบี้ยถ้วนหน้าเช่นกัน 1,000 บาทจะไม่มีการแบ่งนะครับว่าผู้พิการต่ำกว่า 18 ปีหรือเปล่าหรือผู้พิการมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะครับอนาคตจะได้หมดทุกคนนะครับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับคาดว่าจะได้รับในช่วงประมาณปีใหม่นี้นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ของกลุ่มเปราะบางนั่นเองนะครับกลุ่มต่อมากลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 60-69 ปีนะครับ700 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุ 70-79 ปีแล้วก็ 800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับกลุ่มอายุ 80-89 ปีแล้วก็ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนสำหรับกลุ่มอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับปี 69 นี้รัฐบาลไม่ได้ชงนะครับที่จะปรับเป็นเบี้ย 1,000 ถ้วนหน้านะครับรัฐบาลจะดำเนินการในปีต่อไปนะครับก็คืองบปี 70 นะครับคอยติดตามช่องผมไว้นะครับผมจะคอยตามข่าวเกี่ยวกับเบี้ยผู้สูงอายุนี้อยู่นะครับถ้าผมทราบท่านผู้ชมจะต้องรู้ก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันที่ 9 ธันวานี้เป็นเบี้ยหลักนะครับแต่สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับยังจะมีเบี้ยอื่นๆโอนเข้ามาอีกนะครับมากบ้างน้อยบ้างในแต่ละเดือนนะครับผมก็ได้รวบรวมมานะครับว่าในเดือนนี้กลุ่มเปราะบางยังจะได้รับเงินอะไรอีกบ้างหรือไม่นะครับ และวันต่อมาที่จะมีเงินโอนเข้ากลุ่มเปราะบางนะครับก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 68 นะครับวันนี้จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้า 1 รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน 200 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ800 บาทในทุกวันที่ 10 ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละ800 บาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับ800นะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ วันต่อมาที่มีเงินโอนนะครับก็ตรงกับวันพุธที่ 24 ธันวาคม 68 นะครับวันนี้จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีก1รายการนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 68 นะครับรอบเก็บตกครั้งที่ 3 จำนวน 800 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา 100 บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน 8 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 โดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับ และนี่ก็เป็นตารางเงื่อนไขนะครับว่าท่านจะได้รับเงินรอบเก็บตกครั้งที่ 3 นี้นะครับท่านจะต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่นะครับตามหมายกำหนดการที่เขาจะโอนก็คือ 24 ธันวาคม 68 นะครับซึ่งวันเดือนปีเกิดของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2508 นะครับสำหรับเบี้ยตัวนี้นะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับก็คือท่านที่เคยได้รับไปก่อนหน้านี้แล้วจะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับอันนี้เป็นรอบเก็บตกครั้งที่3นะครับถ้าท่านใดรับไปแล้วก่อนหน้านี้ก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับอันนี้สำหรับท่านที่มีปัญหาในการโอนเงินนะครับเขาก็จะจ่ายรอบเก็บตกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งท่านจะต้องทำเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้นะครับก็คือถ้ากรณีที่ท่านรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับท่านจะต้องดำเนินการก่อนวันโอนเงิน 3 วันก็คือต้องไม่เกินวันที่ 19 ธันวาคม 68 นะครับอันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับหรือถ้าเป็นกรณีที่ท่านไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะครับให้ยื่นหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินให้บุคคลอื่นนะครับหรือให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะครับก็ต้องทำภายในไม่เกิน 8 ธันวาคม 68 นะครับซึ่งสังเกตว่ากรณีนี้วันที่มันจะหมดเร็วกว่านะครับก็คือ 8 ธันวานะครับถ้าท่านใดทำวันที่ 8 ธันวาไม่ทันท่านก็เหลือกรณีเดียวก็คือต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับมันจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาอีก 11 วันนะครับถ้าเลยวันที่ 19 ธันวาคม 68 นี้แล้วนะครับท่านยังไม่ได้ทำอะไรทั้ง2อย่างนี้นะครับท่านก็จะไม่ได้รับเงินในวันที่ 24 ธันวาคม 68 นะครับแล้วเงินก็จะโอนกลับเข้าแผ่นดินนะครับอยู่ที่ว่าถ้าเดี๋ยวกองทุนผู้สูงอายุเขาอารมณ์ดีก็อาจจะเอามาโอนให้ใหม่นะครับแต่ถ้าเขาไม่โอนก็ว่าเขาไม่ได้นะครับเรียกว่าเงินกลับเข้าแผ่นดินแล้วนะครับตอนนี้